ทัวร์วัดและทัวร์กิน ซึ่งทัวร์กินไม่ต้องพูดเพราะว่าช่องเราพากินฉ่ำอยู่แล้ว ตาสู้แดดมากเวอร์ ของจริงไม่ใช่ตัวแสดง เพชรอยากกิน เพชรอยากกินต้มยำกุ้งมีใครอยากไหม
ไม่กินต้มยำกุ้งอ่ะเอาได้ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ชื่อว่า ชื่อเต็มๆชื่อว่า ครัวบ้านปองไม่ร้านบ้านปองครัวคุณนอม ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวเที่ยงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเดินทางจากกรุงเทพเมื่อกี้ไปแวะวัดหนึ่งที่จังหวัดอะไรนะระยอง ชลบุรี ผิดที่หมด <laughs> เมื่อกี้ไปแวะวัดชื่อว่าวัดจิตตภาวันที่จังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็มาแวะทานข้าวเที่ยงที่ร้านนี้ แล้วก็เดี๋ยว บ่าย 2เราจะไปอีกวัดหนึ่ง แต่ถ้าเรากินข้าวเสร็จแล้วมันทันเวลาเราก็จะไปแวะอีกวัดหนึ่งก่อนที่จะไปตอนช่วงบ่าย 2ก็คือทริป ทัวร์วัด ช่ำๆทัวร์วัดและทัวร์กิน ซึ่งทัวร์กินไม่ต้องพูดเพราะว่าช่องเราพากินฉ่ำอยู่แล้ว อันนั้นคือจุดเด่น อันนี้เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ชิมค่ะ
เป็นไงครับ อร่อยครับ
เพชรจำชื่อเห็ดอันนี้ไม่ได้
ออรินจิ
ใช่เหรอ พ่อมั่วมาก
เห็ดฟาง เห็ดฟางอะไรนะ
เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกัน ที่วัดถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหนองจับเต่านะคะ แล้วก็มา ไหว้พระสวยมาก เดี๋ยวจะแพลนกล้องไปให้ดูด้านหลัง สวยมากแล้วก็ตอนนี้แดดจ้ามากก็คือ ตาสู้แดดมากเวอร์ ถอดรองเท้าก่อนนะคะ
โอเคค่ะ แล้วเราก็เดินทางต่อไปนะคะ ที่วัดญาณสังวรารามค่ะ ที่เนี่ยเพชรได้ไปนั่งฟังหลวงพ่อสุชาติเทศน์แล้วก็ได้นั่งสมาธิด้วยค่ะ บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าดีมากๆ แต่แอบร้อนแล้วก็แมลงหวี่เยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่า รอบๆอ่ะมันเป็นต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าวันนั้นโชคดีค่ะ ที่ยังมีลมอะไรเงี้ยเพชรก็ค่อนข้างตั้งใจนั่งสมาธิมากๆเลยค่ะ ช่วงเย็นนะคะเราก็ move กันมากินข้าวที่ร้านอาหารใกล้ๆโรงแรมนะคะ ชื่อร้านว่าครัวกระต่ายค่ะ เมนูเขาค่อนข้างมีหลากหลายมากๆ แอบเลือกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ แต่ที่เราสั่งก็จะมีถ้าจะไม่ผิดก็จะมีเห็ดหอมคั่วซีอิ๊ว ผัดถั่วฝักยาว น้ำพริกกุ้งสดแนวๆประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศร้านเขาเพชรว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แบบร้านไม่ได้กว้างจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูอึดอัดค่ะ ก็เราก็นั่งกินกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงเย็นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ แล้วก็พักผ่อนแล้วก็เข้าโรงแรมค่ะ
เช้านี้เรามา ฟิตฟิตกันออกกำลังกายกำลังหลอกร่างกายตัวเองว่าออกแล้วก็กินต่อได้ อันนี้หมูทอดนะคะ อืม ดีอ่ะเชงเชง
มีใครสนใจพริกไทยไหมจ๊ะ อืมอร่อย
อืม ไส้กรอกดีนะ
ครับผม
รู้อ่ะ จะกินยังไงให้จามขึ้นไปบนตาวะ
ไม่มันคือครีมกันแดดหรือเปล่า
ไม่ให้มันคือข้าวเลยข้าวต้มหมูอ่ะ
อ้าวไม่ใช่มันคือแฮม แฮมเคี้ยวละเอียดอ่ะ ตอนแรกจะหันไปอันนี้แต่เก็บชามอยู่ จะหันไปนี้ก็เดี๋ยวนั่น
ก็เลยเลือกที่จะ
หันไปหาน้อง
โอเคค่ะ หลังจากเรากินข้าวเช้าที่โรงแรมเสร็จนะคะ เราก็ออกเดินทางไปที่วัดศรีบูรพารามค่ะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ เช้านี้อากาศค่อนข้างครึ้มค่ะ ไม่ค่อยมีแดดเลยค่ะทุกคน
ก็เหมือนมันรู้ว่าเรา
โพสท่า ทำยังไง
นี่ อันนี้ล็อก ล็อกมันยกได้ ถ้าเกิดจะเติมถ่านก็กดล็อกเปิด จุดถ่านให้เรียบร้อย แดงๆ แล้วคีบมาใส่
แล้วแบบเนี้ยผ้าไหม้ง่ายไหม
ง่าย
แกงป่าปลาเห็ดโคน เหลือกุ้งทอดกรอบ มาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นมากกว่า เรียบร้อย
โอเค สุด มาเพชรถืออะไรบ้างเนี่ย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดป่าคลองมะลินะคะ อยู่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีค่ะ เรามากราบหลวงปู่ประเวศแล้วก็ถวายสังฆทานนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเพชรไม่ได้เก็บภาพข้างบนมาเพราะว่ามันจะรบกวนนะคะ ก็เลยเก็บมาให้แค่บรรยากาศรอบๆค่ะ แล้วเราก็เดินทางไปกินข้าวเย็นกันอีกแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดกินค่ะ ก็เป็นร้านที่เราสุ่มมานะคะ ชื่อร้านว่า
เมนูแรกมาแล้วชื่อว่าหมึกผัดน้ำดำนะคะ
แบบว่าไปกินอย่างนี้เลยอยู่ที่โคนเลย
เป็นไง
อร่อยไหมถ่ายรูปไหมอร่อยไหม โอ้น่ากิน
ไหนคุณยิ้มนะคะ ไม่เป็นแล้ว
เหนื่อยปาก
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนที่ไม่ใช่ตอนเช้าแล้วมันเป็นตอนเที่ยงแล้ว เมื่อเช้าตื่นมาก็ไปออกกำลังกายใช่ไหม แล้วก็ไปวัดมาแล้วที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว เราอะมากินข้าวที่ร้านชื่อว่าร้านอาหารทะเลท่าแฉลบนะคะ
บรรยากาศก็คือลมตึงเวอร์ก็คือนั่งอยู่ติดน้ำเลยค่ะ เราสั่งมาหลายเมนูมากก็คือเน้นอาหารทะเลไปเลย ก็จะมีปลาหมึก ปูหอยแล้วก็กุ้งนะคะ
หอยเชลล์ ppatchara
หอยชาผัดเชลล์
อย่าเผลอสำลักนะ แต่อย่าเผลอสำลักน้ำซุปนะ อาจจะสู่ขิตได้ So sorry นะ คนทางบ้าน
มันใหญ่มากอะเพชร เพชรดูกล้ามนี่
ร้อน คือโทษนะ
ทุ่งลายเสืออะไรใหญ่
ของจริงไม่ใช่ตัวแสดง
พอกินอิ่มเสร็จนะคะแล้วก็เดินทางกันไปต่อที่จุดชมวิวเนินนางพญาค่ะ เราไปจอดรถด้านบนแล้วก็เดินไปตรงจุดชมวิวนะคะ แดดร้อนมากค่ะทุกคนแต่ลมก็แรงไม่แพ้กันนะคะ ดูหัวชีสิคะ นี่เลยเป็นจุดไฮไลท์ค่ะ ตอนลงมาจากเนินนะคะแล้วก็เจอรถไอติมอยู่ข้างๆค่ะเพชรก็เลยรีบวิ่งไปเลยค่ะ
เดี๋ยวรอ แป๊บนึงจะไปเลยป่ะหรือว่ากินให้หมดก่อนได้
อันนี้อร่อยมากเพชรบอกเลยว่าเป็น my favorite ค่ะ คือมันเป็นไอติมเยลลี่อะทุกคน แล้วมันคือแบบคือที่ นั่นแหละสภาพเด็กหิวติมนะคะ
เราวิ่งฝ่าฝนมานะคะ
และใช่ค่ะเรา move มากินมื้อเย็นอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็คือมาจันทบุรีทุกรอบเพชรต้องมากินร้านนี้ทุกรอบ ร้านนี้ชื่อว่าจันทรโภชนานะคะ อยู่ซอยมหาราช อร่อยแบบอร่อยมาก เมนูที่เพชรแนะนำเลยนะ พล่าปลาคือที่สุด แต่สภาพเพชรมันอาจจะยมนิดนึง มันก็เลยเหนื่อยค่ะ เพราะว่าเดินทางมาทั้งวันแล้วฝนมันตกอีกก็ สภาพก็เลยเป็นจังซี่นะคะ เราก็จอยๆกินไปแล้วก็อยากแนะนำอันนี้มาก มันเป็นไอติมทุเรียนค่ะทุกคน เนื้อคือแบบเนียนละมุนนุ่มละลายไปในปาก แล้วเขาโรยด้วยแบบทุเรียนทอดด้านบนอะคิดดูจินตนาการตามหน้าชีคือฟินมาก อันนี้คือแบบดูจากแววตาก็คือไม่หลอก ก็จบแหละทริปนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย